เมื่อกลุ่มนักสำรวจ พวกเขาเนี่ยบังเอิญได้ไปพบมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ในสุสานใต้ดิน โดยที่พวกมันก็มีชีวิตอยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว และพวกมันเนี่ยก็ไม่มีวันตาย และเรื่องราวของพวกเขา มันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก เก้าสิบเก้า ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Dead Mine กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันนี่ก็จะเปิดเรื่องมาบนเกาะแห่งหนึ่ง ในขณะที่กลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่ จู่ๆโจรสลัดชายคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ลุกเดินแยกออกไปทำธุระส่วนตัว และในระหว่างที่เขาเนี่ยยืนยิงกระต่ายอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ได้เห็นวัตถุประหลาดบางอย่างวางอยู่บนพื้นตรงหน้า เขาเนี่ยจึงได้หยิบขึ้นมาดูด้วยความสงสัย และจากนั้นเขาเนี่ยจึงเดินสำรวจรอบบริเวณตรงนั้น ก่อนจะเดินไปเจอเข้ากับถ้ำแห่งหนึ่ง และเขาเนี่ยจึงเดินเข้าไปในถ้ำก่อนจะใช้ไฟแช็กอันเล็กๆส่องดู และทันใดนั้นเอง เขาเนี่ยก็ทำไฟแช็กตก ก่อนที่จู่ๆเขาเนี่ยก็ตกลงไปในหลุมราวกับถูกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นดูดลงไป และเขาเนี่ยก็ไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกเลย และหลังจากเหตุการณ์นั้น ในเวลาต่อมาวอร์เรน ไพรซ์ลูกชายมหาเศรษฐีกับแฟนสาวของเขาอย่างซูหลิง และนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นสาวอย่างลิเอะรวมทั้งสแตนลีย์อดีตวิศวกรทหารพร้อมด้วยกลุ่มทหารรับจ้างท้องถิ่น พวกเขาเนี่ยก็ได้มาทำภารกิจสำรวจกันที่อดีตหลุมปืนกลตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยกลุ่มทหารรับจ้างก็มีจ่าอูลาที่เขาเนี่ยได้ลงไปสำรวจในหลุมคนเดียว แต่ทว่าจ่าเนี่ยกลับติดเล่นด้านเอาหัวกะโหลกที่เจอในนั้นมาแกล้งแหย่ให้คนอื่นๆตกใจ จนวอลเลนเนี่ยต้องบอกให้ร้อยเอกหัวหน้ากลุ่มทหาร เตือนให้เขาเนี่ยเลิกเล่นอะไรแบบนี้ เพราะเขาเนี่ยมาทำงานที่จริงจังมาก และที่นี่ก็ยังมีนายทหารคนอื่นๆอีกหลายคนด้วย และหลังจากนั้นเมื่อจ่าอูลาเนี่ยตรวจสอบแล้วว่าหลุมปลอดภัยดีทำให้ทางด้านของวอลเลนเขาเนี่ยจึงนำทีมงานบางส่วนเข้าไปดูในนั้นกัน ในขณะที่บางส่วนเนี่ยก็เฝ้าระวังอยู่ และด้วยลางสังหรณ์ของสแตนลีย์ที่เขาเนี่ยรู้สึกกังวลมาก เพราะแถวนี้เนี่ยเป็นถิ่นของพวกโจรสลัด ทำให้พวกเขาจึงเดินเท้ากันไป และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้อยู่กันที่พื้นที่ของเกาะอานาอูนาอ่าวโทมินีสุลาเวสีของประเทศอินโดนีเซีย โดยพอดูในหลุมกันเสร็จแล้ว ทั้งหมดเนี่ยก็ได้พากันเดินมาสักพักใหญ่ๆ จนถึงประตูทางเข้าเหมืองร้างบนเกาะ ซึ่งเหมืองแห่งนี้ก็มีอยู่หลายแห่งกระจายกันอยู่บนเกาะ และพวกมันเนี่ยก็ถูกทิ้งให้ร้างตั้งแต่ตอนที่ญี่ปุ่นบุกในช่วงยุคล่าอาณานิคมในปี หนึ่งพันเก้าร้ สี่สิบสอง โดยที่เหมืองที่พวกเขาอยู่กันในตอนนี้ ก็เคยถูกญี่ปุ่นเนี่ยนำมาใช้ใหม่สำหรับเป็นที่ซ่องสุมกองกำลังแทนบังเกอร์ และก็เป็นที่ที่พวกเขาจะเข้าไปหาอะไรบางอย่างกัน และเนื่องจากที่ช่วงนี้มีสัญญาณเตือนแผ่นดินไหว และพวกเขาเนี่ยก็เกรงว่าดินอาจจะถล่มทำให้สแตนลีย์จึงต้องขอตรวจสอบพื้นที่ก่อน ก่อนจะให้วอลเลนเนี่ยเข้าไปได้ โดยในระหว่างตรวจสอบ สแตนลีย์เนี่ยก็ได้พูดคุยกับลิเอะและก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยตามวอลเลนมาเพื่อทำงานค้นคว้าวิจัยของตัวเอง และตัวของลิเอะเธอเนี่ยก็ต้องการหาข้อมูลที่ซับซ้อนของประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมีหลายเรื่องที่ยังไม่มีคำตอบ และเธอเนี่ยยังอยากรู้ชุดความคิดของพวกทหารด้วย ซึ่งสแตนลีย์ที่เคยเป็นทหารมาก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแล้ว ก็ไม่สามารถให้คำตอบเธอได้ เพราะทหารแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันไปเสียหมดอยู่แล้ว และในระหว่างที่สแตนลีย์เนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบสักพัก โดยคนอื่นๆเนี่ยก็ต้องอยู่ในระยะไกลๆ แล้วก็ห้ามเดินออกไปไกล เพราะไม่รู้ว่าข้างนอกนั่นมีอะไรอยู่บ้าง และตอนนี้ทางด้านของวอลเลน เขาเนี่ยก็เริ่มเบื่อที่ต้องรออยู่เฉยๆแล้ว และจู่ๆในตอนนั้น เขาเนี่ยก็ได้ถูกวัตถุบางอย่างพุ่งเฉี่ยวหน้าไปด้วยความเร็วสูง พร้อมกับที่มีหากระสุนพุ่งเข้ามาใส่กลุ่มของพวกเขา จนทุกคนเนี่ยต้องรีบหมอบและหลบกระสุนกันใหญ่ และพวกทหารเนี่ยก็ได้ยิงตอบโต้กลับไปจากทิศทางที่กระสุนพุ่งเข้ามา และเมื่ออีกฝั่งเนี่ยยิงโจมตีพวกเขาไม่หยุดทำให้พวกเขาต้องวิ่งเข้าไปหลบกันในเหมือง ก่อนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะปาระเบิดมาใส่ทางเข้าทำให้อาริโอนายทหารคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บหนัก และทางเข้าเนี่ยก็ได้ถูกถล่มปิดตายทำให้พวกเขาทั้งหมดจึงต้องติดอยู่ในเหมืองด้วยกัน และเมื่อเข้ามาติดอยู่ในเหมืองแล้ว ทางด้านของสแตนลีย์เขาเนี่ยก็ได้ลองไปดู ก่อนจะพบว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถออกไปทางเดิมที่ถล่มได้ และพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องเข้าเหมืองไปเรื่อยๆ เพื่อหาทางออกอื่นที่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณจะติดต่อภายนอกได้เลย และพวกที่โจมตีก็น่าจะเป็นพวกโจรสลัดที่คงจะต้องการสิ่งเดียวกับที่วอลเลนต้องการก็เป็นได้ ทำให้ตัวของสแตนลีย์เขาเนี่ยจึงบังคับให้วอลเลนบอกออกมาว่าเขาเนี่ยมาตามหาอะไรกันแน่ จนตัวของวอลเลนเนี่ยต้องยอมบอกว่าเมื่อปีก่อนทีมชุดสำรวจชุดหนึ่งของบังเกอร์ พวกเขาเนี่ยก็ได้ค้นพบหลุมหลบภัยของกองทัพจักรวรรดิบนเกาะใกล้สุมาตรา และในนั้นเนี่ยก็มีเอกสารคำสั่งเคลื่อนพล และก็ตารางส่งเสบียงที่เขียนไว้เป็นรหัส และลีเอะเนี่ยก็ช่วยทำงานเพื่อแกะรหัสนั้น และมันเนี่ยก็นำพวกเขามาสู่ที่นี่ โดยที่ที่วอลเลนเนี่ยเชื่อว่ามีทองคำของยามาชิตะฝังอยู่ทำให้สแตนลีย์เนี่ยจึงหงุดหงิดที่เขาเนี่ยถูกตามมาเพื่อช่วยตามหาสมบัติในตำนานเสียอย่างนั้น และเขาเนี่ยอาจจะต้องเสี่ยงชีวิตมาตายอยู่ในนี้ด้วย และไม่ว่าจะมีทองคำจริง ๆ หรือไม่ พวกเขาเนี่ยก็ยังต้องหาทางออกจากที่นี่กันให้ได้ก่อน และเรื่องสมบัติเนี่ยจึงเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลัง ทำให้หลังจากนั้น พวกเขาเนี่ยจึงออกเดินเข้าไปในเหมืองกัน แล้วก็พยุงเอาคนเจ็บไปด้วย ก่อนจะเดินไปจนถึงประตูอีกบานด้านใน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินเข้าไปในนั้นกันต่อ โดยตัวของสแตนลีย์เขาเนี่ยก็เป็นคนเดินนำอยู่หน้าสุด และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เดินกันไปอยู่บนกลางสะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างหุบเขาสองฝั่ง อยู่ๆเนี่ยก็ได้มีเสียงเพลงปลุกใจดังขึ้น และที่ด้านหน้าของพวกเขาก็ได้มีแสงไฟส่องสว่างขึ้นมา และมันเนี่ยก็ส่องไปที่ธงญี่ปุ่น ซึ่งขึงอยู่บนกำแพงหิน และเพลงเนี่ยก็ได้เงียบเสียงลงไป ทำให้พวกเขาเดาเอาว่าอาจจะมีคนอยู่ในนี้ และมันเนี่ยก็อาจจะเป็นโจรสลัดที่ไล่ยิงก่อนหน้านี้ พอพวกนั้นรู้ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในนี้แล้ว แต่นั่นเนี่ยก็หมายความว่าจะต้องมีทางเข้าออกอื่นอยู่อย่างแน่นอน และหลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินไปกันต่อ จนพวกเขาเนี่ยเข้าไปถึงห้องเก็บของ ซึ่งมีชุดและหน้ากากป้องกันแก๊สพิษอยู่ แล้วก็ยังมีภาพถ่ายที่ลีเอะสนใจก่อนจะเก็บพวกมันไปด้วย และเมื่อกลุ่มของพวกเขาได้เดินลึกกันเข้าไปเรื่อยๆ พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นห้องศูนย์กลางการสื่อสาร โดยในนั้นเนี่ยก็มีเอกสารและก็แผนที่ ซึ่งลีเอะเนี่ยก็ได้รู้ว่ามันคือตำแหน่งพิกัดของกองทัพจักรวรรดิในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้วอร์เรนจึงยิ่งมั่นใจว่าทองของยามาชิตะจะต้องอยู่ข้างล่างนี้อย่างแน่นอน ส่วนตัวของสแตนลีย์เขาเนี่ยก็มั่นใจเหมือนกันว่าวอร์เรนเนี่ยต้องมีความลับมากกว่านั้น พอที่นี่ดูเหมือนไม่ใช่แค่หลุมหลบภัยธรรมดาธรรมดา ทำให้ลีเอะจึงบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้ว่าหลุมหลบภัยแห่งนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติการของหน่วยดาวเทียมที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยลับเพื่อการค้นคว้าทางการแพทย์ และก็พัฒนาอาวุธชีวภาพและเคมี โดยใช้การทดลองขั้นรุนแรงกับมนุษย์ อย่างพวกแก๊สทำลายประสาทหรืออาวุธเชื้อโรค โดยพอได้ยินเล่นเอาสแตนลีย์เนี่ยยิ่งหัวเสียมากขึ้นไปอีก พอรู้สึกเหมือนถูกหลอกมาเป็นหนูทดลอง แต่ทว่าวอร์เรนเนี่ยก็แก้ตัวว่าเขาเนี่ยไม่คิดว่าจะต้องมาติดอยู่ในเหมืองแบบนี้ และก็ไม่มีความลับอย่างอื่นมากไปกว่านี้อีกแล้ว และเมื่อได้ทราบความจริงทั้งหมดกันแล้วนั้นทำให้ต่อจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปถึงส่วนของห้องนอน และที่ห้องนี้ก็มีเตียงไม้ตั้งอยู่ทำให้พวกเขาจึงใช้มันเป็นที่พักให้คนเจ็บได้ และในตอนนั้นร้อยเอกกับอูลาก็อาสาจะไปหาทางออกอื่นให้ เพราะเขาจะต้องการพาทุกคนออกไปอย่างปลอดภัย และไม่มีใครต้องตาย โดยให้คนอื่นๆเนี่ยรอกันอยู่ที่ห้องนี้ แต่ทว่าวอร์เรนเนี่ยก็ไม่ยอม เพราะไม่ต้องการให้ใครเนี่ยไปเจอทองก่อนเขา ทำให้ร้อยเอกจึงปล่อยให้วอร์เรนกับแฟนสาวเนี่ยไปกับเขาด้วย ให้ไปรับความเสี่ยงเอาเอง แต่ก็ได้ทิ้งปืนสั้นไว้ให้สแตนลีย์ที่จะรออยู่ที่นี่กับลิเอะและคนเจ็บ โดยในขณะที่รออยู่ในห้องนั้น ทางด้านของลิเอะเธอเนี่ยก็ได้เกิดความสงสัยว่าทำไมสแตนลีย์เนี่ยถึงเลิกเป็นทหาร ทำให้เขาจึงเล่าให้เธอฟังว่า ในตอนที่เขาได้กลับมาจากอัฟกานิสถาน เขาได้ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ ก็จะมีคนมาชนเขาแล้วไม่ขอโทษ ก็เลยเกิดการโต้แย้งเถียงกันขึ้น และพอรู้ตัวอีกที เขาเนี่ยก็เอาขวดเหล้าตีหัวคนคนนั้นไปเสร็จแล้ว และเขาเนี่ยก็คิดจะเอาขวดที่แตกปาดคอคนคนนั้นด้วย เพื่อจะจบการต่อสู้เสีย แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำอย่างที่คิด และก็ถูกลากออกไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แต่ทว่าสิ่งที่เขาขัดใจไม่ใช่การที่เขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าตามสัญชาตญาณ แต่เป็นการที่เขาเนี่ยชอบมันต่างหาก โดยพอได้ยินทำเอาลิเอะเนี่ยไม่กล้าถามอะไรต่ออีกเลย และทางด้านของสแตนลีย์ที่เขาเนี่ยได้รู้มาว่าลิเอะเนี่ยมาที่นี่เพราะหน่วยเจ็ดสามหนึ่งเขาเนี่ยก็เลยกำชับให้เธอว่าอย่าบอกให้วอลเลนรู้ด้วยจะดีกว่า และในระหว่างที่สแตนลีย์เนี่ยนั่งคุยกับลิเอะนั้นพวกเขาเนี่ยก็มีโจโกทหารอีกนายคอยเฝ้ายามให้ โดยอาริโอเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าทรายใต้เตียงเนี่ยได้ยุบลงไป และหลังจากนั้นเพียงแค่สักพักเดียวเขาเนี่ยก็ได้ถูกมือสองข้างโผล่ขึ้นมาจากทรายแล้วก็จับขาที่บาดเจ็บของเขาแล้วก็ลากเขาหายลงไป โดยเสียงร้องของอาริโอก็ทำให้อีกสามคนเนี่ยตกใจมากทำให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยจึงรีบลุกขึ้นมาดูก่อนจะได้เห็นร่างประหลาดวิ่งหายไปข้างล่างนั่น ทำให้โจโกเนี่ยก็เลยกระโดดตามลงไปช่วยเพื่อนโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง และสแตนลีย์จึงเอามีดให้ลิเอะเป็นอาวุธและทั้งสองเนี่ยก็ได้ตามโจโกลงไปด้วย โดยที่ข้างล่างนั้นมันเนี่ยก็เป็นอุโมงค์ที่มีทางแยกหลายทางและโจโกเนี่ยก็วิ่งไล่ตามสิ่งมีชีวิตรูปร่างหน้าตาประหลาดไปก่อนแล้วและก็ทิ้งให้สแตนลีย์อยู่กับลิเอะเพียงสองคน และทั้งสองเนี่ยก็ได้เห็นว่าอาริโอเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยจึงต้องรีบไปจากตรงนั้นเพราะรู้แล้วว่ามันเนี่ยไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง แต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ไปไหนทั้งสองเนี่ยก็ถูกร่างที่สวมชุดและหน้ากากกันแก๊สจู่โจมทำร้ายแล้วก็จับตัวพวกเขาไป ส่วนอีกที่ทางด้านทางฝั่งของร้อยเอกอูลาวอลเลนและแฟนสาวพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินมาเจอเข้ากับบันทึกทางการแพทย์สูตรยาและก็บันทึกการทดลองภาษาญี่ปุ่น โดยในห้องนั้นมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยขวดโหลและก็ห้องสำหรับทำการทดลอง และในขณะที่ไม่มีใครรู้ตัวประตูที่พวกเขาเดินเข้ามามันเนี่ยก็ได้ปิดล็อกลงไปอย่างเงียบๆแล้ว และอีกที่ทางด้านทางด้านของโจโกหลังจากที่เขาเนี่ยได้ตามไอ้ตัวประหลาดนั้นมาเขาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ในท้องโถงถ้ำด้านล่างและก็ยังคงไม่รู้ว่าอาริโอเนี่ยได้ตายไปแล้ว และเขาเนี่ยก็ได้เห็นซากศพอยู่ในโถงนั้นกับร่างประหลาดที่โผล่ออกมาทำให้เขาตกใจจนเขาเนี่ยลั่นไกยิงใส่มันตายไปหนึ่งคน และร่างของมันเนี่ยก็มีหน้าตาที่ประหลาดมากแถมยังสวมใส่อุปกรณ์บางอย่างไว้อยู่บนหัว และในจังหวะนั้นพวกมันอีกคนเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาทำร้ายเขาทำให้เขาเนี่ยต้องต่อสู้และฆ่ามันไปอีกคน แต่ทว่าพวกมันเนี่ยก็ได้ออกมาลุมล้อมเขาอีกจำนวนมากทำให้สุดท้ายเขาจึงถูกพวกมันฆ่าตายไปจนได้ และทางด้านร้อยเอกกับอูลาพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องของโจโกจึงได้เพิ่งรู้ตัวว่าพวกเขาเนี่ยถูกขังอยู่ในห้องนี้ไปเสียแล้ว และตอนนั้นเสียงเพลงปลุกใจเนี่ยก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง และในขณะเดียวกันนั้นทางด้านของลิเอะเธอเนี่ยก็ได้เป็นล่ามแปลคำพูดภาษาญี่ปุ่นของร่างในหน้ากากนั้นให้สแตนลีย์เนี่ยฟัง ว่าตอนนี้เขากับเธอเนี่ยเป็นเชลยของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วพอมันเนี่ยคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นศัตรูแม้เธอเนี่ยจะพยายามบอกว่าสงครามเนี่ยมันจบไปแล้วและพวกเขาเนี่ยก็เป็นมิตรแต่มันเนี่ยก็ไม่เชื่อ ทำให้ทางด้านของสแตนลีย์เขาเนี่ยจึงตัดสินใจพุ่งเข้าทำร้ายมันจนมันเนี่ยล้มลง และเขาเนี่ยก็ได้ถอดหน้ากากของมันออกก็จะเห็นว่ามันเนี่ยมีใบหน้าประหลาดมาก และตัวของลิเอะเธอเนี่ยก็ได้เปิดวิดีโอตอนที่ญี่ปุ่นยอมจำนนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ให้มันดูทำให้มันเนี่ยสติแตกแล้วก็หันไปคุยกับศพของทาดากิที่อยู่ตรงมุมห้องและก็บอกว่าทาดากินั้นพูดถูกแล้ว โดยจากนั้นมันเนี่ยก็ได้บอกพวกเขาว่ามันเนี่ยได้เฝ้าที่นี่มาหลายปีแล้วตั้งแต่กองทัพญี่ปุ่นจากไป โดยมันกับทาดากิเนี่ยก็มีกันสองคนและก็ออกไปไหนไม่ได้ โดยทางด้านของทาดากิเขาเนี่ยก็เชื่อข่าวว่าญี่ปุ่นเนี่ยยอมจำนนแล้วแต่ตัวของมันเนี่ยไม่เชื่อจึงเกิดการทะเลาะกันขึ้นและมันเนี่ยก็เป็นคนฆ่าทาดากิตาย โดยพวกเชลยที่มาก่อนหน้ามันก็ถูกทำให้กลายเป็นปีศาจ และแก๊สพวกนั้นก็ทำให้กลายเป็นบ้าโดยพวกมันเนี่ยก็ได้ถูกฉีดยาที่ทำให้ไม่แก่แต่ก็เป็นแค่อีกการทดลองที่ล้มเหลวเพียงเพื่อจะสร้างทหารที่ฆ่าไม่ตายขึ้นมา จนกระทั่งได้มีการปรับสูตรยาจนสำเร็จและก็สร้างองครักษ์จักรวรรดิได้ในการทดลองกับทหารอีกชุดหนึ่ง และในขณะที่ทางด้านของพวกลิเอะพวกเธอเนี่ยกำลังนั่งฟังไอ้เจ้าตัวประหลาดนั่น อีกที่ทางด้านของห้องสี่คนในตอนนี้หลังจากที่พวกเขารู้ตัวว่าถูกขังพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกร่างประหลาดที่แข็งแรงมากร่างหนึ่งจู่โจม โดยวอลเลนเนี่ยก็ได้ถูกแทงทำให้ร้อยเอกกับอูลาจึงได้ช่วยต่อสู้และก็ฆ่ามันตายได้ โดยบนหัวของมันก็ถูกเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาไว้ว่ามันเนี่ยเป็นคนออสเตรเลียอายุ ยี่สิบสี่ ปี โดยวอลเลนเนี่ยก็มั่นใจว่ามันเนี่ยต้องเป็นเชลยศึกแน่ๆ และที่นี่คงเป็นที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหนูทดลองแต่เขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร และสิ่งที่เห็นในห้องทดลองก็ทำให้วอลเลนเนี่ยโมโหมากเพราะทองที่เขาตามหาได้ถูกนำไปทำเป็นยาสำหรับฉีดให้นักโทษเชลยศึกเหล่านั้นนั่นเอง และเมื่อได้เห็นแบบนั้นทำให้ซูหลิงยังจึงได้พูดให้เขาหายโมโห ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเอายาพวกนี้ไปขายในตลาดมืดได้และมันเนี่ยก็มีราคามากกว่าทองคำเสียอีก และในขณะที่ร้อยเอกกับอูลาเนี่ยง่วนอยู่กับการเปิดประตูวอลเลนกับซูหลิงพวกเขาเนี่ยจึงแอบเก็บตัวอย่างยาในหลอดฉีดยาไป และในขณะเดียวกันทางด้านของสแตนลีย์กับลิเอะพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่ามีอุโมงค์ที่นำไปสู่ข้างบนด้วย แต่พวกเขาเนี่ยก็จำใจต้องยอมให้ทหารคนนั้นเป็นคนนำทางออกไป ส่วนที่ทางฝั่งของร้อยเอกกับอูลาพวกเขาเนี่ยก็ได้เปิดประตูได้แล้วก่อนจะได้พบห้องที่เต็มไปด้วยทหารสวมชุดเกราะซามูไรญี่ปุ่นซึ่งเป็นทหารชุดที่ทำการทดลองสำเร็จนั่นเอง และพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบพากันหนีออกมาแต่อูลาเนี่ยก็ถูกแทงตายโดยที่ร้อยเอกเนี่ยก็ช่วยเอาไว้ไม่ทัน ทำให้อีกสามคนพวกเขาเนี่ยจึงรีบหนีลงไปทางท่อบนพื้นที่นำลงไปสู่อุโมงค์ด้านล่าง และทั้งสามเนี่ยก็ได้เดินตามทางไปจนไปถึงโถงแล้วก็เห็นโจโกที่ตายแล้วในนั้นทำให้พวกเขาจึงได้ถูกฝูงสัตว์ประหลาดเข้ามารุมทำร้ายและก็ต้องช่วยกันต่อสู้จนสามารถหนีออกมาได้และก็ได้มาเจอกับสแตนลีย์และลิเอที่อยู่ในห้องนอนได้ในที่สุด โดยที่ในตอนนี้ทางด้านของวอร์เรนนั้น เขานี่ก็บาดเจ็บค่อนข้างหนักจากการต่อสู้ในห้องโถง และระหว่างที่คนอื่นเนี่ยหารือกัน เรื่องจะให้ทหารทดลองคนนั้นนำทางออกไปจากเหมือง ซูหลิงเนี่ยก็ได้เอายาที่แอบเก็บมาฉีดให้วอร์เรนเพื่อทำให้เขาเนี่ยรอดตาย และในตอนนั้นเอง กองทัพทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาในห้อง แล้วก็ฆ่าทหารเชลยคนนั้นจนตายไป และในตอนนี้พวกเชลยในห้องโถงเนี่ยก็ได้ถูกสังหารจนหมดแล้วด้วยเช่นกัน ทำให้พวกเขาจึงต้องรีบหนีไปหาอุโมงค์ใต้ห้องขัง เพื่อหาทางออกไปจากที่นี่กันเอง แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีอีก โดยที่ซูหลิงเนี่ยก็ได้แอบพาวอลเลนหนีเข้าไปหลังประตูบานหนึ่งทิ้งให้อีกสามคนเนี่ยต่อสู้กันตามลำพัง แล้วก็ต้องหนีเข้าไปหลบอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งด้วยกัน และในขณะที่ลีเอเนี่ยได้เจอท่อน้ำทิ้ง แล้วก็เปิดมันออกได้แล้วร้อยเอกเนี่ยก็ได้ยันประตูเอาไว้ แล้วก็บอกให้สแตนลีย์กับลีเอเนี่ยรีบลงไปก่อน สุดท้ายร้อยเอกที่อยู่หลังท้าย ก็ได้ถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นฆ่าตายไปอีกคน ส่วนทางด้านของซูหลิง เธอเนี่ยก็ได้ลากวอลเลนเข้าไปอยู่ในส่วนห้องขัง แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยตามเข้ามาได้ และเธอเนี่ยก็ได้ลากเขาไปตามอุโมงค์ใต้ดิน จนกระทั่งเห็นทางออกไปยังป่าด้านนอก แต่ตอนนั้นวอลเลนเนี่ยก็ได้กลายร่างไปเสียแล้ว และเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าซูหลิงตายในทันที ส่วนทางด้านของลีเอกกับสแตนลีย์เขาเนี่ยก็ได้หนีออกมาทางอุโมงค์ใต้น้ำ โดยมีทหารญี่ปุ่นเนี่ยตามไล่หลังมาด้วย และเมื่อลีเอเนี่ยหนีออกมาได้ เธอเนี่ยกลับพบว่าสแตนลีย์นั้นไม่ได้ตามออกมาด้วย และกลายเป็นว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ตามเธอออกมาได้ และมันเนี่ยก็ทำร้ายเธอ บีบคอแล้วก็ฟันสังหารจนเธอสิ้นลมลงไป และตอนนี้กองทัพทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้กลายร่างก่อนจะพากันขึ้นมาจากน้ำ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Dead Mine โดยหลังจากที่ดู ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้เลยครับ มันจะทำให้เราได้ลุ้นไปกับตัวละครต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็แอบขัดใจกับบางจุดนิดหน่อยในกลางๆเรื่อง เช่นบางทีหนังนี่ก็ดูรีบเล่าเรื่องเกินไปทำให้ความลุ้นระทึกต่างๆเนี่ยลดลงไปแบบกระทันหัน feel เร่งให้เรื่องจบไวๆทำให้สิ่งที่ตั้งใจปูมาให้ดูลี้ลับในตอนแรก มันเนี่ยลดลงไป แต่ถ้าใครกำลังหาหนังแนวผีปีศาจอสุรกายดูอยู่แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แย่ครับ พอดูได้เพลินๆเลย และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ สี่จุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ